สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นคลิป ลงอารันคาตีไกล เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขกันดีกว่าว่าดันกิล Hard อารันคาตีไกลรอบนี้มีเงื่อนไขอะไรบ้าง สำหรับอารันคาตีไกลนะครับมีเงื่อนไขอย่างแรกก็คือ พื้นจะมีสถานะเป็นไฟลวกทำให้ตัวละครมีโอกาสติดไฟลวกสองก็คือเขาบอกว่าต้านทานตัวละครตีใกล้นะครับ สามก็คือตัวละครตีไกลจะได้รับ damage สองเท่า และอย่างสุดท้ายก็คือ บังไคนะครับ หรือใช้ท่าไม่ตายลด damage ลงครึ่งหนึ่งนะครับหรือหนึ่งในสองตัวละครที่ผมใช้ week นี้ก็คือตัวแรกนะครับปูโน่นะ ของที่ใส่นะครับ อย่างแรกก็คือบอลเทมาริห้าดาวแท้สีแดง เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทนชินไตนะครับ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สติกเกอร์คิลเลอร์อลันคา เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ก็จะเป็นอิจิโกะหอคอยนะฮะ ตายฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ อุนสามปีดาวแดงนะครับ skill แรง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cool time สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เบียคุยะ tag team ดาวแดงนะครับ ลด cool time สิบสองเปอร์เซ็นต์ skill แรง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวละครบูโน่ของผมครับเป็นสามทับห้า ลิงก์ยี่สิบสามช่อง อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็บังไคลดป้องกันนั่นเอง ต่อมาตัวที่สองนะครับอุราฮาระ อันนี้ตัวละครห้าทับห้านะ แล้วก็ได้ เอ ที เค สามดาวนะครับสำหรับช่องสุดท้าย อุปกรณ์ที่ใส่อย่างแรกก็คือสติกเกอร์สังหารอรันคานะครับ เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดาบไม้นะครับ เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชาร์ปี้นะครับ ปกติ เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เป็นลุงซันเงสึหอคอยนะครับ โจมตีปกติเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองก็คือปู่สีม่วงดาวแดงนะครับ กันไฟ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด cool time สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ กิมจอดาวแดงสีส้ม ลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage โจมตีปกติ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลิงก์สิบห้านะครับ สามช่อง ผมอัพเป็นกันไฟ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับปู่สีม่วง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตัวละครอุราฮาระผมตัวนี้จะไม่ติดไฟนะ ต่อมาตัวที่สามนะครับก็คือริลุกะฟ้า อันนี้เป็นตัว buff นะ ของที่ใส่ก็คือสติกเกอร์สังหารอารันคา เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ บอลกะโหลกนะครับ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มิซันกะนะครับ เอส พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ที่ใส่ก็คือเป็นอิจิโกะหอคอย โดยริลุกะตัวนี้ผมเน้นตายฟื้นเพื่อเอา buff ให้ตัวละครสองตัวแรกก็คือบูโน่กับอุราฮาระนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลงกันเลยดีกว่าว่าใช้ระยะเวลากี่วินาทีในการจบอารันคาตีไกล
ゾクゾクするぜ。まだ
終わりです。
甘えんだよ。
ใช้เวลาไปนะครับประมาณ สามสิบห้า วินาทีนะครับคะแนนที่ได้ สี่สิบสองล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอารันคาตีไกล Hard นั่นเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปด้วยนะครับ